นายกที่ต้องเป็นนายกต้องเป็น นายกต้องเป็น นายกต้องเป็น นายกต้องผิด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 
ของเรานะครับตั้งประธานสภาของฝ่ายประชาธิปไตยได้ได้รองคนที่หนึ่งแล้วก็ได้รองคนที่สองนะครับผลการเลือกตั้งออกมาเป็นได้ด้วยดีแสดงถึงเอกภาพนะครับออกมาสามหนึ่งสองเป๊ะทั้งทั้งที่มีคนที่จะต้องเป็น เป็น ต้องมีคนเป็นประธานสภาข้างบนนะครับของผมเนี่ยโดนยุติไปหนึ่งคนแล้วก็มีสมาชิกไม่ได้มาอีกหนึ่งคนบัตรเสียอีกสองใบเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันมีอีกห้าเสียงที่มากกว่าสามหนึ่งสองเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเอกภาพที่ดีของของพรรคจัดตั้งร่วมรัฐบาลที่เราจะต้องประคับประคองต่อไปได้ แล้วในเมื่อเราได้เราได้ประธานแล้วนะครับได้รองประธานคนที่หนึ่งก็คือของผมอ๋องปฏิพัฒน์อันแรกที่เขาจะต้องทำ และที่เขาพูดชัดเจน ว่าสภาแห่งนี้ต้องเป็นของประชาชน อันแรกที่เขาต้องทำก็คือครั้งหน้าถ้าเรามาประชาชนต้องมายืนตากฝนแบบนี้ ห้องพวกนี้ท่านต้องเข้าไปนั่งได้นะครับหาพื้นที่ให้เหมือนให้เหมือนรัฐสภาสากล ที่มีการต้อนรับประชาชน มันเป็นสถานที่ของผู้แทนราษฎรราษฎรที่เลือกและงบประมาณงบประมาณที่สร้างก็เป็นภาษีของพวกท่านเพราะฉะนั้นท่านไม่ควรที่จะมายืนตากฝนแบบนี้หรือไม่นั่งอยู่นี้ควรจะต้องเปิดห้องให้ได้อันนี้เนี่ยเป็นภารกิจแรกๆนะครับที่ผมเชื่อเชื่อว่าประธานรัฐสภาของฝ่ายประชาธิปไตยและรองทั้งสองคนนะครับจะบริหารจัดการให้นะครับในการที่จะทำให้ดูแลและในขณะเดียวกันทั้งดูแลความปลอดภัยของระบบรัฐสภา บางทีเนี่ยไม่ให้ประชาชนเข้าแต่เวลาคนอื่นเข้าไอ้ระบบตรวจสอบว่ามีอาวุธมีอะไรไหมเนี่ยเท่าที่ดูมาเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีมากกลับกันเนี่ยเราควรที่จะเวลคัมประชาชนแล้วก็รักษาระบบความปลอดภัยข้างในให้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นวาระแรก ๆ ที่อยู่ในสามปอของเขาอีกหน่อยไม่มีสามปอแบบเดิมเป็นสามปอแบบใหม่ก็คือก็คือประสิทธิภาพของสภานะครับก็คือความโปร่งใสของสภาแล้วก็คำว่าประชาชนที่อยู่ใจกลางสภาไม่ได้อยู่นอกรั้วสภาไม่ได้ยืนตากฝนอยู่นอกสภา ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้พูดไปเฉยๆเพราะว่าอันนี้คือในระบบประชาธิปไตยแบบนี้รัฐสภาแบบนี้มันเป็นพื้นที่ที่มีห้องสมุดให้ประชาชนที่อยู่ใกล้ไม่ได้อยู่ข้างบนข้างขนาดนั้น สามารถที่จะเข้าไปนั่งรออ่านหนังสือกันได้ หรือมีที่ที่รองรับคนที่มาร้องเรียน หรือคนที่จะให้สภาหาทางออกให้
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับ
ก็จะจะจัดการให้เป็นอย่างนั้นแน่นอน เพราะฉะนั้นทั้งอิสรภาพทั้งความปลอดภัยของสภาก็ควรที่จะยกสูงขึ้นให้เท่าๆกันนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รายงานรายงานทุกท่านอย่างนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ